สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องหมอควีนพยากรณ์ The QueenB Channel นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องหมอควีนพยากรณ์ด้วยนะคะ วันนี้นะคะ Pick a Deck หัวข้อเรื่องดวงการเงินของคุณครึ่งปีแรก จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ คุณจะมีเงินมากน้อยหรือมีข่าวดีอะไรนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานเลือกไพ่ค่ะ ไพ่กองที่หนึ่ง ไพ่กองที่สอง ไพ่กองที่สาม น้ำเงิน ชมพู เขียวนะคะ เมื่อเลือกได้แล้ว มาฟังคำทำนายพร้อมๆกันค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง ดวงการเงินของคุณเป็นยังไง ให้ไพ่ชี้แนะแนวทางคุณ คุณอาจจะกำลังขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือคุณมีความตั้งใจมุ่งมั่นปรารถนา อยากจะมีโชคลาภ อยากจะได้เงินก้อน หรือคุณกำลังอ้อนวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอให้คุณได้มีเงินมาใช้จ่ายในช่วงนี้ ถ้าถามว่าคุณจะได้ไหม คุณได้นะคะ คุณได้นะคะ ก็คือนับเลยครึ่งปีแรกค่ะ เริ่มตั้งแต่เดือนมีนานะคะ มีนา เมษา พฤษภา อ่า มกราคม กุมภา มีนา เมษา พฤษภา มิถุนา ครึ่งปีแรกคือจนถึงเดือนมิถุนายนนะคะ ตั้งแต่มีนาถึงมิถุนาเนี่ย คุณมีเกณฑ์ที่จะมีโชคมีลาภ ได้ ได้การเงินเข้ามา ช่วงมกราคมกุมภาอาจจะตึงๆในเรื่องการเงินหน่อยนะคะ หรือมาก แต่ว่าพอเริ่มมีนา มันก็จะมีข่าวดี อาจ คุณอาจจะได้งานใหม่นะคะ ได้รับผิดชอบอะไรใหม่ๆ ได้งานที่ตอบโจทย์คุณ หรือคุณหาอาชีพเสริมรายได้เสริม เพื่อจะทำให้การเงินของคุณคล่องตัวขึ้น บางท่านอาจจะคิดที่จะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายสถานที่ทำงาน ที่อยู่อาศัย หรือมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะหาอาชีพเสริม ไม่ว่าจะเป็นอาชีพที่ เอ่อ ได้เงินเพิ่มเติมถึงไม่มากสำหรับคุณ แต่มันก็เพียงพอสำหรับการใช้จ่ายของคุณ หรือคุณมีเกณฑ์ต้องใช้เงินเยอะนะคะ ใช้จ่ายเยอะ หมุนเงินไม่ทัน กู้หนี้ยืมสินเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็อยากจะให้การเงินของคุณเนี่ยมันคลี่คลายขึ้นดีขึ้น คุณอยากได้เงินก้อน คุณจะได้มาก้อนหนึ่งถึงไม่มาก แต่เหมือนที่บอกค่ะ ก็มาช่วยแบ่งเบาภาระของคุณ คุณมีหนี้มีสิน ปัญหาการเงินติดขัด มีความวุ่นวายเกี่ยวกับการทำงาน แต่มันเหมือนทุกขลาภอะค่ะ คุณอาจจะมีโชคลาภหรือลาภลอยเข้ามา แต่ไม่ให้ท่านผู้ชมเนี่ยนะคะ คือเหมือนประมาณว่าฟังคลิปของควีนแล้ว โอ้โห ไปทุ่มสุดตัวกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภซื้อหวยรวยเบอร์อะไรอย่างนี้นะคะ ก็แนะนำแค่ว่าการทำมาหากินนะคะ การทำงานเนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยรวยแบบถาวรและมั่นคงนะคะ ส่วนการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเนี่ยเป็นพอหอมปากหอมคอนิดๆหน่อยๆ ถ้าฝันแม่นๆ หรือรู้สึกว่า เอ๊ะ ฝันดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ย คุณค่อยซื้อ แต่ซื้อเฉพาะเลขเดียวเลขในดวงใจเท่านั้นนะคะ อย่าซื้อแบบ เหมือนว่าซื้อแบบเผื่อถูกอะค่ะ พอมันถูกมามันก็ไม่คุ้มนะคะ เล่นพอนิดๆหน่อยๆพอ คุณจะมี เอ่อ การงานของคุณจะเริ่มดีขึ้น หรือหากคุณอยากจะทำธุรกิจคุณตัดสินใจ หากคุณเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสีย ความหมายก็คือไม่กลัวล้มอะค่ะ คนที่ไม่มีความกลัวใดๆทั้งสิ้นเลยกับการล้มเหลว หรือว่า เอ่อ เอาง่ายๆเลยทำธุรกิจถ้ากลัวเจ๊ง แค่คิดจะทำธุรกิจแล้วมีความกลัวว่าจะเจ๊ง ทำไม่ได้ค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะกระแสจิตเราเนี่ย จิตของเรามันจะบั่นทอน ทำให้เราเนี่ย ทำอะไรเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จ คือเราต้องใส่ความกล้าลงไปก่อนนะคะ และสิ่งที่เราจะต้องเสียเงินควักเงินเนี่ย คือจะต้องมาจาก ความยินยอมพร้อมใจของเรา หรือเรา เอ่อ ศึกษาเกี่ยวกับงานหรืออาชีพนี้มาเป็นระยะเวลาพอสมควรจนเรามีความคล่องมีความถนัดนะคะ เราถึงจะลงทุน การเรียนรู้ของเราสามารถทำได้หลายๆอย่าง คือการไปเป็นลูกน้อง ไปฝึกฝีมือก่อน หรือไปเรียนรู้ก่อนนะคะ เรียนรู้จากการที่ เอ่อ คนประสบความสำเร็จเขาแนะนำนะคะ ดูเป็นแบบอย่าง ดูเป็นไอดอล บางครั้งเราแทบไม่ต้องควักเงินของเราเองเลย เราอาจจะเรียนรู้ตามสื่อโซเชียลต่างๆได้เช่นกัน เห็น เอฟ ซี และลูกศิษย์หลายท่านเลยถามมาว่า เอ๊ะ จะทำยังไง จะทำธุรกิจอะไร เหมือนที่บอกค่ะ ให้คุณลองศึกษาตามแหล่งโซเชียล ยุคนี้เป็นยุคของ เอ่อ มือถือเครื่องเดียวก็สามารถทำงานอยู่ที่บ้านได้นะคะ ตัวคุณเป็นคนที่เชื่อในเรื่องบุญบาป และเป็นคนที่มีเป้าหมาย แต่ยังไม่กล้าลงมือทำเท่าไหร่ หรือบางท่านก็ทำแล้วแหละ แต่แบบกล้าๆกลัวๆอยู่นะคะ ขอให้คุณเนี่ย มีเป้าหมายชัดเจน ทำไปเลยค่ะนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเราไม่ลองเราก็จะไม่รู้นะคะ หากเราเคยล้มเหลวที่ผ่านมา เรากลัวเราประหม่าก็ไม่เป็นไรค่ะนะคะ ให้เราแบบ เพิ่มความมั่นใจให้ตัวเอง ให้คุณเนี่ยเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองเยอะๆหน่อย แล้วก็ลองใช้ สมาธิสติและปัญญาของคุณ ในด้านเรื่องราวการไว้ใจคุณ จากคนใกล้ตัวของคุณเนี่ย การไว้วางใจหรือความรักหรืออะไรเนี่ย อาจจะไม่ค่อยโอเคสำหรับคุณในช่วงปีนี้เท่าไหร่ หรือว่ามีคนมาเบียดเบียนคุณมาทำให้คุณเป็นทุกข์ มาเอาเปรียบคุณอะไรต่างๆ ในช่วงปีนี้นะคะ คุณยังมีเขาเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรหรือ เอ่อ คนไม่ดีเข้ามาก็ต้องระมัดระวัง ในด้านความรักก็ไม่สมหวังเห็นไหมคะ ในไม่สมหวังความหมายก็คือถ้าคนโสดมีคนคุยคนจีบระวังจะมีคนมีคน เอ่อ มีคนมีเจ้าของแล้วเนี่ยมาจีบมาชอบมาหลอกมาโกหกคุณ แต่ถ้าคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องมือที่สามหรือ เอ่อ อาจจะมีการทะเลาะกันเกิดขึ้นระหว่างคุณกับคนรักก็เป็นได้ นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเลยอยู่ที่อารมณ์ความรู้สึกของเราเนาะ ตอนนี้การเงินตึงนะคะ ไพ่สิบดาบแทงนะ ไพ่แทงหลังคุณก็คือปัญหาภาระหนี้สินความรับผิดชอบของคุณที่ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยอ่อนล้าเพลียนะคะ เบื่อเบื่อชีวิตยังไงไม่รู้ช่วงนี้ แล้วรู้สึกว่าไม่อยากจะทำอะไรเลย อยากจะอยู่นิ่งๆเงียบๆ ไม่อยากได้อยากดี ไม่อยากชิงดีชิงเด่นกับใคร อยากอยู่ของคุณแบบเงียบๆไป ก็ได้เช่นกัน เมื่อคุณมีความพร้อมเมื่อไหร่ เมื่อคุณมีจิตใจที่เข้มแข็งคุณก็ค่อย เอ่อ ยืนขึ้นสู้ใหม่นะคะ ไม่มีคำว่าสายนะ มีแต่คนไม่ลงมือทำอะไรเลยนะคะ แล้วก็ เอ่อ เราจะรอคอยโชคชะตาวาสนาไม่ได้ค่ะ เพราะว่าการดูไพ่ เป็นแค่ไกด์ไลน์นะคะ ไม่ได้ บทสรุปในชีวิตหรอกนะคะ ไพ่ไม่สามารถสรุปชีวิตของคุณได้ว่าคุณจะเป็นแบบที่ไพ่บอก แต่ให้คุณดูเป็นแนวทางนะคะ แล้วคุณต้องให้ พลังใจแก่ตัวเอง ถึงแม้ตอนนี้ คุณอาจจะเจอแต่คนไม่ดี คนลบๆนะคะ คนที่สร้างปัญหาให้ชีวิตคุณ หรือคุณ สูญเสียอะไรหลายอย่างมา ให้คุณ กลับและยืนขึ้นใหม่ นะคะ แล้วก็ไปต่อให้ได้ ขอขอบคุณทุกท่านเลยที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่องหมอควีนพยากรณ์นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยมีเงินใช้ไม่ขาดมือตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านที่เลือกไพ่กองที่สอง เรามาดูนะคะ ดวงการเงินของคุณ อ่ะ คุณปรารถนาที่จะได้เงินหรือว่าเราคอยข่าวคราวเรื่องการเงิน คุณมีโอกาสนะคะ ที่จะได้เงินก้อนมาก้อนหนึ่ง ถึงไม่มากไม่มายนะคะ แต่คุณจะได้ถ้าคนที่มีแฟนต่างชาติสามีต่างชาติ คุณจะได้รับเงินจากจากต่างประเทศต่างชาติมา หรือคุณทำธุรกิจเกี่ยวกับ ส่งออกหรืออะไรก็ตามแต่คุณก็จะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการเงินหรือธุรกิจของคุณ Queen of Cups นะคะ ยังไงก็ตามแต่ชีวิตของคุณไม่ตกอับค่ะนะคะ ถ้าคุณหมดคุณก็จะมีเข้ามานะ ในด้านการเงินแบบแทบจะหมดกระเป๋าแล้วก็สามารถมีเข้ามาได้นะคะดวงชะตาของคุณในอนาคตนะ นับจากนี้ต่อไปอีก ห้า ปี เจ็ด ปี สิบ ปี ยี่สิบ ปี ชีวิตของคุณเนี่ย จะมั่งมีสีสุขมากขึ้น จะได้ทำตามฝันของคุณ The Emperor นะคะ ก็คือความสำเร็จ หัวหน้าเจ้านาย เป็นผู้นำคนอื่น Three of Pentacles สิ่งที่คุณวาดฝันไว้ อธิษฐานไว้ หรือการเป็นผู้นำของคุณเนี่ยนะคะ สิ่งที่คุณปรารถนาไม่ว่าจะเป็นการงานอะไรก็ตามแต่ จะช่วยต่อยอดการเงินให้คุณ คุณจะได้งานหรือโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามา หรือว่าอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในช่วงครึ่งปีนี้นะคะ Knight of Swords นะคะ คือการฝ่าฟันอุปสรรคการต่อสู้ของคุณ การไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาของคุณ ช่วงนี้คุณอาจจะเหนื่อย ล้า เพลีย เบื่อ เซ็ง หรือว่าการเงินของคุณหมุนไม่ทันก็ตามแต่นะคะ คุณต้องอดทนและพยุงพาตัวคุณเองไปให้ได้นะคะ อย่า อย่าเพิ่งยอมแพ้ต่อโชคชะตา อย่าเพิ่งให้ใครเนี่ยมา เอ่ ตัดรอนหรือว่ามาทำให้คุณเนี่ยหมดกำลังใจ คุณจะต้องให้กำลังใจตัวเองตลอด Seven of Pentacles เห็นไหมคะ คือคุณเป็นคนหาเงินเก่ง แต่คุณมักจะไม่ค่อยได้ใช้ตัวเองหรอก คุณจะต้องแบบแบกภาระหรือว่าต้องดูแล เอ่อ หรือว่า support คนในครอบครัวคุณต้องช่วยเหลือคนตลอด เวลามีเงินเข้ามาแป๊บแป๊บแป๊บเงินก็ออกไปแล้วค่ะนะคะ แต่เวลาคุณลำบากเดือดร้อนใครช่วยคุณได้ ไม่มีค่ะนะคะ นอกจากตัวคุณเอง The Moon คือการอิจฉาริษยา หรือคนเนี่ยชอบติฉินนินทา หรือว่าชอบยุแยงตะแคงรั่ว หรือว่าใส่ใส่ความต่อคุณนะคะ ทำให้คุณแบบเหมือนดิสเครดิตคุณ บูลลี่คุณอะไรประมาณนี้นะคะ The Knight of Cups ค่ะ คุณจะมีเพศตรงข้ามคอยช่วยเหลือสนับสนุนในเรื่องการเงินของคุณ เหมือนที่บอก หากคุณเป็นคนโสด จีบใคร คุยกับใครอยู่ คุณอาจจะเจอผู้ชายที่แบบหลงเสน่ห์คุณ แล้วก็นำเงินนำทองมาให้คุณ หรือว่าช่วยเหลือคุณ หรือหากคุณเดือดร้อนการเงินในช่วงนี้คุณมีแฟนอยู่ คุณก็ลองเอ่ยปากดู เขาก็จะช่วยเหลือคุณบ้าง ไม่มากก็น้อยนะคะ Six of Cups ค่ะ การเงินค่อยร่อยหรอลงนะคะ เงินที่มีอยู่ก็ควักควักควักจังเลยนะคะ คือต้องช่วยคนอื่นเอาออกมาใช้เกือบหมดแล้วนะคะ หรือว่า เอ่อ กำลังกังวลเรื่องการเงินหรือการมีหนี้สิน หรือการอยากสร้างชีวิตให้มันดีกว่านี้ King of Swords ค่ะ ต้องสู้และฝ่าฟันด้วยตัวเอง เขาเรียกว่าต้อง <coughs> กล้าได้กล้าเสียค่ะ ต้องลุยให้เต็มที่เลย อะไรจะเกิดให้มันเกิดนะคะ แต่จงจำไว้ค่ะ ตัวคุณเองนี่แหละจะเป็นผู้นำที่เป็นคนที่ตัดสินใจทุกอย่างด้วยตัวเองนะคะ คุณไม่แคร์ค่ะนะคะ ใครจะว่าอะไรยังไงคุณ คุณขอแค่ว่าคุณแบบ ทำในสิ่งที่คุณฝัน แล้วคุณไม่ได้เบียดเบียนผู้อื่น คุณก็รู้สึกมีความสุขแล้ว อะไรที่เคยเสียไปจากการไว้ใจคนถูกหลอกถูกเอาเปรียบถูกโกงเงินหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ย ทำให้คุณเนี่ยเรียนรู้ได้อีกเยอะเลยนะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเข็ด ในการคบคนมากๆ ก็ทำให้คุณสูญเสียอะไรหลายอย่างไปนะคะ ในบั้นปลายชีวิตนะคะ คุณจะมีบริวาร มีลูกน้อง หรือตอนนี้คุณอาจจะเป็นผู้นำเป็นเจ้าของเจ้านายธุรกิจอะไรก็ตามแต่มีลูกน้องบริวาร Five of Swords ค่ะ ปัญหาหรือการทำงานของคุณ ถ้าคุณเป็นลูกน้อง คุณอาจจะได้รับมอบหมายงานเยอะนะคะ ค่อนข้างเยอะ แต่คุณก็คาดหวัง และคุณก็คาดหวังอยากจะได้เงินเยอะเพิ่มเติมเช่นกัน อยากจะได้โบนัส อยากจะมีเงินเพิ่ม แต่คุณรู้สึกเหนื่อยและเบื่อ บางท่านเนี่ยนะคะ ที่ดูอยู่ก็อาจกำลังคิดที่จะเปลี่ยนงานย้ายงานนะคะ แต่ก็ยังมีความลังเลอยู่ ยังไม่กล้าตัดสินใจอะไรมากเท่าไหร่ The Justice ความถูกต้องนะคะ ยังไงก็ตามแต่นะคะ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วนะคะ ทำสิ่งไหนได้แบบนั้น หากคุณเป็นคนที่ตรงไปตรงมานะคะ คุณก็จะได้รับความยุติธรรม ในสิ่งที่คุณทำและคุณสร้าง คุณเป็นคนที่มีสติปัญญาที่ฉลาดเฉลียวนะคะ คุณเป็นคนที่ชอบเรียนรู้ คุณเป็นคนที่ชอบให้คำปรึกษาและคอยช่วยเหลือผู้อื่น มีจิตใจที่กว้างนะคะ แต่ สิ่งหนึ่งที่คุณไม่ชอบคือการเอาเปรียบนะคะ The Chariot ยังไงก็ต้องเดินทางนะ ถ้าถามถึงอยากย้ายงาน อยากย้ายที่ทำงานจะดีไหม ดีค่ะ และก็ได้ย้ายเช่นกันนะคะ หรือว่าจะได้แบบหัวหน้างานเข้ามาใหม่ที่ดีๆ ถูกโฉลกกับคุณ Nine of Wands ยังไงก็ตามแต่ชีวิตคุณจะมั่งคั่งร่ำรวยขึ้นนะคะ หากคุณเอ่ออยากมีชีวิตที่หรูหรา มีชีวิตที่สะดวกสบาย อยากมีบ้าน อยากมีรถ หรืออยากมีที่อยู่อาศัยก็ตามแต่ให้คุณอดทนค่ะนะคะ สี่ถึง ประมาณ ห้า ปี หก ปี เจ็ด ปี แปด ปี ห้าถึงแปด ปี คุณมีโอกาสที่จะได้อยู่ในบ้านหลังที่คุณฝันไว้นะคะ แต่ไม่ใช่ทุกท่านเลย บอกไว้ก่อนเลยนะคะ ไพ่นี้เป็นการดูดวงชะตาโดยรวมของทุกท่านเลยนะคะ ท่านละนิดท่านละหน่อย แต่ถ้าท่านสามารถที่จะดูทั้งสามกอง แล้วก็นำแต่ละเรื่องราวเนี่ยมาประกอบกันได้ แล้วก็เป็นแนวทางได้นะคะ ที่หมอควีนแนะนำเนาะนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้ขึ้นอยู่กับไพ่นะคะ ขึ้นอยู่ที่ตัวคุณเอง การกระทำของคุณ การลงมือทำอย่างมีความเชื่อมั่นและศรัทธานะคะ การเก็บหอมรอมริบ การประหยัด ในยุคนี้นะคะ ในช่วงปีนี้คือ save ได้ให้ save นะคะ ให้ใช้อย่างประหยัดอดออมนะคะ ให้พึงระวังในการใช้จ่ายเงิน การไม่สร้างหนี้เพิ่มเติม และการเอ่อ ทำตัวเราเองให้มีความสุขที่สุด คือแสวงหาเอ่อการ อยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือการช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่น โดยที่คุณเนี่ยรู้สึกมีความสุขที่คุณได้ทำ คุณจะมีความสุขมากๆ เมื่อคุณไม่มีเรื่องตึงเครียดเข้ามา หรือคุณมีเงินเข้ามาที่จะใช้จ่ายได้แบบไม่ต้องพะวงว่าวันนี้จะซื้ออะไร วันนี้จะใช้เท่าไหร่ จะใช้ยังไง กลัวเงินจะหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง นี่เป็นไพ่ใหม่เลย พี่หมอควีนเพิ่งดูวันนี้วันแรกเลยนะคะ สำหรับท่านที่เลือกกองที่สอง ถือว่าโชคดีเลยนะคะ โอเคค่ะ พลังงานนี้ถือว่าโดยรวมสรุปถือว่าค่อนข้างดีนะ ไม่แย่ค่ะนะคะ ถือว่าคุณจะได้รับข่าวดีกับเรื่องการเงินนะคะ ถึงอาจจะไม่เยอะมาก บางท่านอาจจะเยอะนะ อยู่ที่ธุรกิจหรือการงานที่คุณทำ แต่บางท่านก็อาจจะยังมีติดๆขัดๆบ้าง ก็ให้อดทนค่ะ แล้วก็ save save นะคะ ก็เรียกประหยัดได้ประหยัดเลยนะคะ ในช่วงครึ่งปีแรก แต่ครึ่งปีหลังเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันต่อ ขอบคุณที่ที่เข้ามารับชมช่องหมอควีนพยากรณ์และชมคลิปนี้ ขอให้ทุกท่านร่ำรวยมีเงินใช้ตลอดปีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านที่เลือกไพ่กองที่สาม สายปฏิบัตินะคะ เอ่อ สาย ก็เรียกว่าคนที่เลือกเลขสามกองที่สามตลอดเนี่ยนะคะ เป็นคนที่ชอบ เอ่อ ฟังคำทำนายนะคะ ชอบเรียนรู้จากการอ่านไพ่ของแต่ละหมอดูนะคะ แล้วก็นำมาพลิกแพลงใช้ อยาก เอ่อ อยากศึกษา อยากค้นคว้า แล้วก็อยากเรียนรู้นะคะ ในศาสตร์นี้ บางท่านเนี่ยนะคะก็เป็นหมอดูอยู่ หรือว่าเป็นคนที่ เอ่อ ทำงานเกี่ยวกับการให้ความช่วยเหลือคนอื่น เป็นคนที่มีความใจกว้างใจดีค่ะนะคะ ในด้านเรื่องราวความรักก็ปรารถนาที่จะมีรักที่แสนอบอุ่น เจอผู้ชายที่โรแมนติก หรือผู้หญิงที่โรแมนติกที่รักและเข้าใจคุณ เป็นคนเสียสละเฉกเช่นคุณ คุณต้องการแบบนี้ค่ะ นะคะ คุณเป็นคนที่ให้มาโดยตลอดนะ และคุณมีฝันมากมายเลยที่ยังมีหลายๆเรื่องที่คุณยังไม่สำเร็จนะคะ และคุณก็ต่อสู้กับปัญหาต่างๆ ผจญ เขาเรียกว่าผจญชะตาชีวิตเนี่ย เผชิญชะตาชีวิตด้วยตัวคุณเอง ระหว่างทางที่ผ่านมาเหมือนกระจกส่องเงาสะท้อนตัวคุณ คุณเจอเรื่องราวต่างๆ ทั้งดีและไม่ดีนะคะ เหมือนคุณมองเห็น หรือว่าสัมผัสได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เรื่องราวต่างๆ มันค่อนข้างอธิบายยาก คุณเท่านั้นที่รู้ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์รู้ คุณเชื่อว่าบุญบาปมีจริง คุณเชื่อในเรื่องเวรกรรมนะคะ คุณทำแบบไหนคุณได้แบบนั้น เขาเรียกว่ากรรมติดจรวดไวนะคะ เป็นคนที่ปิดทองหลังพระ และไม่ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้าน ชอบอยู่เงียบๆ สงบสันโดษ รักอิสระ เป็นนักศิลปิน เป็นนักศิลปะ เป็นนักจินตนาการ นักพูดนะคะ เป็นผู้รู้ เป็น เอ่อ นักกฎหมาย เป็นคนที่ค่อนข้างมีบทบาทในสังคมเลยทีเดียวนะคะ หรือเป็นพระ เป็น เอ่อ คนที่บวชปฏิบัติสายปฏิบัตินะคะ ชีวิตมีวิบากกรรม พยายามทำดีแค่ไหน คนก็มักจะไม่ค่อยเห็นค่า หรือทรยศหักหลังได้นะคะ มักจะไม่ค่อย เอ่อ กตัญญูรู้คุณต่อคุณ หรือคนที่ เอ่อ คนที่คุณสงสารหรือช่วยเหลือมาตลอด เขากลับลืมคุณนะคะ มันเป็นเหมือนประมาณว่าวิบากกรรมในด้านของ คือการ การที่ชีวิตคุณเกิดมาเนี่ย มันมีเรื่องแปลกประหลาดมากมายนะคะ แล้วก็มีเรื่องมหัศจรรย์มากมายเกิดขึ้นเช่นกัน คุณเท่านั้นที่จะมีเซนส์และสัมผัสรู้เห็นในแต่ละเรื่องราว คุณจะได้รู้ทุกอย่างเลยว่าใครดีไม่ดีต่อคุณนะคะ ใครคิดดี คิดร้ายต่อคุณ หรือใครปรารถนาดีจริงๆ คนที่จริงใจหรือไก่กานะคะ คุณมีเซนส์สัมผัสพิเศษ ยิ่งคุณเป็นสายปฏิบัตินะคะ คุณมักจะอ่านใจคนออก ฝันเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้า เสี่ยงโชคก็แม่นนะคะ หรืออะไรก็ตามแต่ในด้านดีๆ มีทั้งดีและไม่ดีสลับปะปนกันไป ตอนนี้คุณกำลังรอคอยข่าวคราวใครบางคน หรือว่ารอข่าวจากคนไกล หรือว่าคุณอยากจะขยับขยายนะคะ สถานที่ทำงานที่อยู่อาศัย หรือว่ากำลังคิดจะไปปักหลัก สร้างบ้าน สร้างธุรกิจที่ไหนสักแห่งหนึ่ง ซึ่งไกลจากที่คุณอยู่ปัจจุบัน ความฝันของคุณถามว่าจะเป็นยังไง ในช่วงครึ่งปีนี้อาจจะเหนื่อย ถึงขั้นถอนหายใจ ถึงขั้นเสียน้ำตา ถึงขั้น เอ่อ หมดเนื้อหมดตัวนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะอะไรคะ เมื่อคุณหมด คุณก็จะมีเพิ่มเข้ามา ทุกอย่างใช้เวลานะคะ แต่อย่าลืมนะคะ สายปฏิบัติเลยเนี่ยนะคะ ช่วงปีนี้ทำทำให้เยอะ ทำให้เยอะยังไงก็คือการแผ่เมตตาจิตให้เจ้ากรรมนายเวร การแผ่เมตตาจิตหรือการที่เดินออกเดินเลี่ยงออกจากคนที่ชอบเสวนานินทาคนอื่นให้คนฟัง ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวคุณ หรือเพื่อนบ้านคุณ หรือคนใกล้ตัวคุณ หรือเพื่อนคุณเวลาเจอจับกลุ่มกันเมื่อไหร่ กินเลี้ยงสังสรรค์หรือนัดเจอกันหรืออะไรก็ตามแต่มักจะเล่าแต่เรื่องคนอื่นให้คุณฟัง คุณหลีกเลี่ยงนะคะ เพราะว่าปีนี้เนี่ยกรรมจาก วาจาเนี่ยถือว่าค่อนข้างจะ ร้ายแรงเช่นกันนะคะ ด้านวาจาเนี่ยสำคัญเลยพูดแบบไหนถ้าเราไปเผลอพูดหรือไปเผลออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะเป็นวิบากกรรมได้ ปีนี้นะคะเซนส์ของคุณเนี่ยสมาธิของคุณจะจะแน่นมากขึ้น คุณอาจกำลังมองหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบูชา หรือคุณกำลังเอ่อไปปรึกษาครูบาอาจารย์ หรือว่าหมอดูหรือว่าอะไรก็ตามแต่เนี่ยให้ให้ช่วยคุณหาทางออกให้เจอกับชีวิตอะค่ะ คุณจะร่ำรวย ร่ำรวยจาก เอ่อผู้ใหญ่ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเทพผู้ชายนะคะ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าคนแก่ผู้ใหญ่นะคะ ในลักษณะของความมั่งคั่งร่ำรวย จะมาให้โชคลาภคุณ จะมาบอกทางคุณ จะมาชี้แนะแนวทางคุณ ให้คุณได้มีเงินมีทองใช้นะคะ คุณมีโอกาสเดินทางไกล ต่างประเทศ ต่างจังหวัดไกลๆ หรือท่านที่เป็นสาวโสดนะ ก็มีโอกาสที่จะมีคู่ต่างชาติ หรือบางท่านเนี่ยมีสามีต่างชาติอยู่แล้วกำลังที่จะประกอบธุรกิจหรือทำชีวิตให้ดี อยากจะเดินทางกลับมา ที่บ้านเมืองไทยก็ได้เช่นกันนะคะ หรือท่านที่กำลังคิดที่จะเดินทางไปทำงานต่างประเทศก็มีโอกาสนะคะ มีโอกาสเช่นกัน ดวงชีพจรลงเท้าค่ะ คือโชคชะตาช่วงวัยรุ่นนะคะ ก็เดินทางนะคะ เดินทางตลอด พบเจอเรื่องราวต่างๆมากมายเรียนรู้นะคะ ในระหว่างทาง แล้วก็พลาดพลั้งล้มเหลว เสียความรู้สึกเสียใจนะคะ หรือเจ็บปวดมาด้วยความเชื่อใจไว้ใจด้วยการที่ไม่ทันคนนะคะ ทำให้แบบเจออะไรมากมาย ทีนี้คุณก็แกร่งขึ้น ตอนนี้คุณกำลังคิดถึงเรื่องราวอดีตอยู่ หรือว่ากำลังจดบททดสอบชีวิต กำลังศึกษาหาความรู้ กำลังที่จะเรียนต่อ หรือกำลังที่จะ ลงทุนวางแผนทำธุรกิจบางอย่าง อยู่ในใจเงียบๆคนเดียว ยังไม่บอกใครนะคะ หรือถึงบอกไปคุณก็ยังบอกไม่หมด เพราะคุณกำลังคิดอยู่ว่าคุณจะบอกดีไหม คุณจะบอกเขาดีไหม คุณจะพูดความจริงกับเขาดีไหม คุณจะปรึกษาเขาดีไหม เพราะที่ผ่านมาปรึกษาก็ไม่ได้เรื่อง ปรึกษาไปแล้วก็มา ตำหนิคุณหรือว่าไม่เชื่อในความสามารถของคุณอะไรก็ตามแต่ เห็นไหมคะ ทุกคนต้องการคุณก็ก็ต่อเมื่อเขาต้องการเงินของคุณ หรือต้องการอะไรบางอย่างจากคุณ เมื่อคุณทำให้เขาแล้วเขาก็ทอดทิ้งคุณนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเลยมันทำให้คุณ รู้สึกว่าคุณเบื่อนะคะ คุณเบื่อที่จะคบใครนะคะ คุณอยู่ของคุณ คุณก็อยู่ได้อยู่กับครอบครัวนะคะ ทำให้ครอบครัวคุณมีความสุข คุณก็พึงพอใจแล้วนะคะ คุณมักจะห่วงคนที่คุณรักทุกคน และคุณอยากจะให้เขาได้มีความสุขสบายนะคะ ความดีของคุณเนี่ยจะตอบแทนคุณค่ะ ยังไงก็ตามแต่ชีวิตของคุณจะรุ่งเรืองเฟื่องฟู ตกก็ตกไม่นานค่ะนะคะ ด้วยใจอันบริสุทธิ์กุศลของคุณ แล้วก็การคบกัลยาณมิตรเพื่อนที่ดีเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้ชีวิตของคุณเจริญรุ่งเรืองด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีเราไปเจอ เอ่อ เพื่อนเนี่ยที่เขา เอ่อ มีความอิจฉาริษยา คอยแต่แบบนินทาว่าร้ายผู้อื่น หรือว่าคิดจะทำในสิ่งที่ผิดไม่ถูกต้องเนี่ย คุณก็ต้องเลี่ยงนะคะ ดวงของคุณจะได้ไม่ต้องช้ำบอบช้ำกับเขาด้วยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันรวมกันเป็น เรียกว่าเป็นสายใยนะคะ เป็นใยเชื่อมต่อกัน แต่ละคนมาเจอกันเนี่ยไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มีลักษณะความคิดคำพูดการกระทำ นิสัยความ ความชอบคล้ายๆกัน ถึงมาเจอกันนะคะ ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาชมช่องหมอควีนพยากรณ์ กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ ให้เจริญรุ่งเรือง มีเงินทองใช้นะคะ มีความสุข แล้วก็สมหวังในสิ่งที่คุณปรารถนาตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ